สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเธออยากยึดมั่นถือมั่นไว้เป็นของตนไหม คือเวลาพูดเราพูดเป็นสามตา แต่จริงๆแล้วทั้งสามนั้นเห็นตาใดตาหนึ่ง ก็เท่ากับเห็น สาม ใช่ไหมเหมือนพระอาจารย์หยิบ อันนี้ขึ้นมา ถูกไหมเธอก็เห็นทั้งหมด มันก็มีทั้งหมด มีครบหมด ถูกป่ะ แต่เธอจะเห็นตรงนี้ก่อนก็ได้ เห็นตรงนี้ก่อนก็ได้ ถูกไหม เห็นอันใดอันหนึ่งเธอก็เห็นหมด เพราะฉะนั้นอนิจจตาทุกขตาอนัตตา มันก็แล้วแต่บุคคล อย่างอนิจจตา นะ เห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่เที่ยงโอเค อาจจะใช้การทำวิปัสสนา อาศัยวิปัสสนาเห็นความไม่เที่ยงก็ได้ แต่มันมีบุคคลบางกลุ่ม อย่างเช่นพระยสกุลบุตร ไม่รู้หรอกอนิจจตาทุกขตาอนัตตา แต่เกิดอาการที่เรียกว่าเบื่อหน่าย ที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ บังเอิญเดินไปเจอใครเข้า พระพุทธเจ้า แต่ฉันกล้าพูดนะ ไม่รู้นะ ฉันขอโม้นิด <laughs> อันนี้โม้แล้วนะ อย่าเพิ่งเชื่อนะ ฉันว่าต่อให้ไม่เจอพระเจ้า พระยสก็บรรลุเอง ต่อให้ไม่เจอพระเจ้านะ พระยสก็บรรลุเอง เพราะไอ้เบื่อขนาดที่ว่าตัวเองเป็นลูกเศรษฐี เป็นลูกคหบดีใหญ่ มีทุกอย่างหมดแล้ว ยังเดินบอกที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่วุ่นวายหนอ นี่ยังไงยังไงก็บรรลุ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ย มันก็มีคนบางกลุ่มเนี่ยอาศัยความเบื่อ เมื่อมันเบื่อ มันไม่อยากจะยึดมั่นถือมั่นอะไรอีกต่อไปแล้วไง คือไอ้กลุ่มพวกนี้จะเห็นอะไรเป็นหลักเลย เห็นอนัตตา เพราะนั้นเอาอีกไหม <laughs> เอาอีกไหม เอาอีกสักรอบไหม เอาปริญญาด็อกเตอร์อีกสักใบไหม <laughs> เห็นไหม บอกแล้วไม่เชื่อ <laughs> ด็อกเตอร์มันดับทุกข์ไม่ได้ <laughs> นะ ด็อกเตอร์มันดับทุกข์ไม่ได้ อยู่เป็นด็อกแดกอย่างนั้น <laughs> แล้วมันจะไม่มีความทุกข์เลย อยู่แบบนี้ไม่มีความทุกข์ อยู่แบบนั้นมันทุกข์จัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นอนัตตา มันก็เกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายมันก็คลายเองปล่อยเองอยู่แล้วไง ใช่ไหม แต่ของพวกเราเนี่ย เมื่อมันไม่เห็นมันไม่เบื่อ ก็ต้องบังคับให้มันเห็น เห็นอะไร เห็นอนิจจัง ก็ได้ แต่มันมีอย่างบางคนอย่างเช่นนางปตาจารา ใช่ไหม อันนั้นไปเห็นอะไรเข้า ไอ้ปตาจาราหรือนางอุบลวรรณาไหม นางอุบลวรรณาป่ะ ที่ว่าผัวตาย ลูกตาย ปตาจาราเหรอ ปตาจาราลูกตายไม่ใช่เหรอ นี่ ปตาจารา ขอบคุณมาก <laughs> โทษที นางปตาจารา นะ ผัวตาย ลูกตาย ลูก แล้วก็พ่อแม่ไฟไหม้ตาย บ้าไปเลย บ้าเลย แก้ผ้าแก้ผ่อนวิ่งกระจัดกระจายไปเลย อันนี้คือเห็นความทุกข์ อาศัยความทุกข์ แต่พอมาเจอพระเจ้าเข้าพระองค์ก็ ตัดต่อ ก็ปรากฏว่านางปฏาจาราก็ได้เป็นพระ อรหันต์ในที่สุด เห็นไหมเพราะนั้นเธอเห็นอะไรก็ได้ เห็นอนิจจังก็ได้ เห็นทุกขังก็ได้ เห็นอนัตตาก็ได้ เพราะถ้าเห็นตาใดตาหนึ่ง เท่ากับเธอเห็นครบทั้งสามตา เห็นอนิจจังก็เห็นทุกขัง เห็นทุกขังก็เห็นอนัตตา เห็นอนัตตาก็เห็นอนิจจัง เห็นอนิจจังก็เห็นทุกขัง เห็นทุกขังก็เห็นอนัตตา เห็นอนัตตาก็เห็นอนิจจัง เธอเข้าใจไหม สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ ขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละคน นะ ขึ้นอยู่กับ เหตุการณ์ที่มากระทบกันแล้วกันนะ ประสบการณ์ ของแต่ละคนนะ เพราะนั้นพระยศ เห็นอนัตตาเบื่อหน่าย ปฏาจาราเห็นความทุกข์ ใช่ไหม ส่วนเมื่อกี้ใครอีกคนนะที่ยก เห็นอนิจจัง พวกเราก็แล้วกัน นะ ฝึกให้เห็นอนิจจังเข้าบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็เบื่อหน่ายจางคาย ใช่ไหม จิตมันก็เบื่อหน่าย มันก็จางคาย มันก็ปล่อยเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาฝึกทำวิปัสสนากัน นะ นี่คือเหตุนะ เพราะฉะนั้นเห็นอนิจจัง เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออกเข้า แล้วเมื่อไหร่ที่เธอเห็นตรงนี้ เธอจะรู้ทันทีว่า เธอข้ามเขตมาแล้ว ข้ามเขตของอะไร ปุถุชนเข้าสู่เขตของ ตรงเนี้ย พูดดีไม่พูดดี พูดก็ได้ <laughs> ไหนก็ไหนไหนแล้วมา ใครจะด่าฉันก็ไม่สนละ ฉันหน้าด้าน <laughs> ฉันก็โคตรหน้าด้านเลย ตรงนี้เธอกลายเป็นพระโสดาบันไปแล้ว เป็นพระโสดาบันไปแล้ว นะ เป็นหน้าด้านสองอย่างเงี้ย <laughs> นะ เป็นพระโสดาบันไปแล้ว ต่อไป ในหมวดธรรมขั้นที่ 14 ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลาย ใช่ไหม จางคลายอยู่เป็นประจำ จากหายใจออก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจางคลายอยู่เป็นประจำ พระโสดาบันเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นแล้วแต่ยังไม่จาง เหมือนเราเห็นสิ่งสกปรกที่มันเปื้อนอยู่บนผ้าเนี่ย เห็นหรือยัง เห็นแล้ว รู้แล้วใช่ไหมว่ามันสกปรก รู้แล้ว แต่ยังไม่ซัก ใช่ไหม ยังไม่ซัก แต่เห็นแล้ว รู้แล้ว เดี๋ยวกลับไปค่อยซัก ถูกป่ะ นี่คือพระโสดาบัน อาการพระโสดาบัน คือเห็นแล้ว รู้แล้วว่ามันจะต้องซัก แต่พอเป็นพระสกิทา เริ่มเตรียมแล้ว ผงซักฟอก กะละมัง น้ำใส่ เอาลงไปแช่ พอเริ่มแช่มันก็เริ่มจาง ใช่ไหม แช่มันก็เริ่มจาง คราวนี้ก็ ค่อยๆ ลงมือ ซักไป เห็นความจางคายอยู่ เธอเป็นพระสกิทาละ <laughs> เห็นไหมตลกไหมกว่ามันจะเป็นก็เป็นง่ายๆอย่างเงี้ย ซักไปเรื่อยๆเสร็จแล้วซักไปเรื่อยซักไปเรื่อยซักไปเรื่อย ต่อไปหมวดที่4ข้อที่15ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความ ดับ ไม่เหลืออยู่ เป็นประจำคราวนี้ดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำก็คือ หมดแล้ว หมดแล้ว ใช่ไหม หมดแล้วซักหมดแล้ว ตรงนี้ก็กลายเป็นพระ อนาคามีเพราะว่าพระอนาคามีดับอะไรได้บ้างอะ ตอนที่เป็นพระโสดาบันเห็นแล้วใช่ไหมมันเห็นอะไร เห็น ว่าไอ้อัตตาตัวตนเนี่ยมันไม่มี เพราะเราไปเห็นอนัตตาใช่ไหม เมื่อเห็นอนัตตามันก็ละความยึดมั่นถือมั่นในสักกายทิฏฐิสักกายทิฏฐิก็คือ ละยึดมั่นในอัตตาตัวตน เพราะมันไปเห็นอนัตตาไง มันก็ละความยึดมั่นในอัตตาตัวตนเมื่อละความยึดมั่นในอัตตาตัวตนจากเดิมที่เรียนพุทธศาสนาเรียนให้ตายก็ไม่เข้าใจเพราะเธอเรียนแบบมีกูเป็นผู้เรียน แล้วมีก้อนก้อนดุ้นดุ้นที่กำลังเรียนแต่พุทธศาสนาพูดถึงสิ่งที่ไม่เป็นก้อนไม่เป็นดุ้นไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอัน มันก็เลยเรียนไม่เข้าใจเธอก็เลยเกิดความลังเลและสงสัย แต่ถ้าเธอเรียนแบบไม่เป็นอนัตตาเนี่ย มันก็เลยละอะไรได้ วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยต่อธรรมวินัยนี้ เห็นไหม มันก็เลยละวิจิกิจฉาได้และศีลเดิมของเธอซึ่งเป็นศีลที่ต้องคอยควบคุมระวังอย่าให้ความคิดนั้นนะความคิดที่จะทำร้ายเขาไปลงมือทำหรือไปลงมือพูดให้เขาเสียหายอันนั้นเป็นศีลที่ต้องบังคับใช่ไหมมันก็ยังเป็นศีลพัตตปามาสอยู่แต่เมื่อไหร่ที่เธอเห็นตรงนี้แล้วมันละหมด คือละตั้งแต่ความคิด ที่จะไปทำให้เขาเสียหายนะไม่คิดอีกต่อไปไอ้ที่เคยคิดเกลียดก็เลิกเกลียดที่เคยคิดรักก็เลิกรักนะรักหักชังได้ใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นอริยกัน นะศีลเป็นศีลที่ไม่ต้องคอยระวังอีกต่อไปเพราะความคิดที่จะไปเบียดเบียนเขาไม่มีแล้วความคิดจะไปขโมยก็ไม่มีแล้วความคิดจะไปละเมิดในกามของเขาก็ไม่มีแล้วความคิดในการที่จะไปพูดจาทำร้ายหลอกลวงให้เขาเสียหายก็ไม่มีแล้วและความคิดที่จะทำให้ตัวเองขาดสติเพราะเราจะต้องมาฝึกอานาปาน สติมันก็ไม่มีแล้วไง มันก็เลยกลายเป็นอริยกันพระศีลเป็นศีลที่พระอริยเจ้าพอใจคือกลายเป็นพระโสดาบันตั้งแต่ตรงนั้น ใช่ไหมแต่ตรงนี้เนี่ยอันนั้นพระโสดาบันละสังโยชน์เบื้องต่ำ3ได้แต่คราวนี้ละนะละนะ อันนั้นละนะคือละความคิดเห็นชนิดที่เป็น อัตตา ความลังเลสงสัยต่อธรรมวินัยแล้วก็ <coughs> ศีลพัตตปามาสเธอละได้แต่ยังไม่ได้ดับอะไรเลยนะ แต่พระอนาคามีมันดับอะไรได้ กามราคะ คราวนี้การดับกามราคะได้แน่นอนถ้าเธอไม่มีกามราคะอย่างเช่นดอกไม้นี้ มันสวย แล้วเธอชอบ อยากจะเอากลับ ใช่ไหม แต่เขาบอกไม่ได้ไม่ให้เขาจะเอาไว้โชว์ ก็กูจะเอาอ่ะ <laughs> อันนี้คือกามราคะถูกไหม ถ้าได้ อ๋อไม่เป็นไรพระอาจารย์เอาไปเถอะ ก็พอใจ แต่ถ้าไม่ได้กูจะเอา ก็ไม่พอใจ ไม่พอใจก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าปฏิฆะ ใช่ไหมไม่พอใจจะได้ ไม่คิดอยากจะได้ มันก็เลยไม่ต้องพอใจ เมื่อไม่ต้องพอใจ มันก็เลยไม่มีอะไรมาขัด ไม่มีใครมาขัดใจ เพราะเธอไม่ได้อยากได้อะไรของใคร เมื่อไม่ได้อยากได้ของเขา เมื่อเขาบอกปฏิเสธหรือบอกปัด มันก็ไม่มีไง เพราะมันไม่มีเหตุให้เขาต้องบอกปฏิเสธถูกไหม มันก็เลยละปฏิฆะได้โดยปริยาย เพราะฉะนั้นเธอก็จะเห็นความดับสองอย่างก็คือดับกามราคะและดับปฏิฆะ ได้ การดับสองอย่างนี้เธอก็กลายเป็นพระอนาคามี แล้วใครที่เชื่อว่าอนาคามีกลับมากลับชาติมาเกิดได้นะปัญญาอ่อน โลกนี้มันสำหรับคนที่มีกิเลส ก็ในเมื่อพระอนาคามีดับ กิเลสได้หมดแล้ว มันจะมาได้ยังไง มันเหมือนเธอโยนโฟมลงไปในน้ำอ่ะ มันจะจมได้ยังไงหรอ มันกลับมาไม่ได้ อยากให้กลับก็กลับไม่ได้ เข้าใจไหม เพราะว่า มันต้องมีกิเลส ที่เนี้ยสำหรับไอ้พวกมีกิเลส นะ ทั้งดีและทั้งชั่วไง มันอัปปีทั้งคู่มันต้องมาที่นี่ไง แต่ถ้าเหนือดีเหนือชั่วมันก็พ้น เพราะฉะนั้นอนาคามีนั่นน่ะดับกิเลสแล้ว แต่ถามว่าทำไมยังไม่เป็นพระอรหันต์ ยังติดเรื่องอัตตา สังโยชน์เบื้องสูงไง อันนี้ละเอียดยิบแล้ว เป็นเรื่องอัตตาที่มันยังละไม่ได้ มันยังมีความรู้สึกที่แบบว่า กูเจ๋งกว่า <laughs> กูดีกว่า ก็มันเป็นอวิชชาก็จริง แต่เป็นอวิชชาที่มันไม่เป็นโทษละ คือมันเป็นแค่อัตตาที่มันจะเปรียบเทียบ ดีกว่ากัน เลวกว่ากัน เสมอกัน แต่มันจะเกิดแค่ แวบเดียว คือมันจะแวบขึ้นมาในความคิดในความรู้สึกปึ๊บหนึ่ง แต่ว่าเนี่ยคือ keyword ที่อาจารย์พุทธทาสท่านมักจะใช้ว่าหายใจพืดเดียว เกลี้ยง เกลี้ยงแล้ว คือมันแวบขึ้นมา เพราะว่ามันยังมีเชื้อของอวิชชาเหลืออยู่ แต่มันจะเป็นกิเลสไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครได้อีกไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรเธองงตรงนี้มันน่างงเนี่ยเพราะว่ามันเกินละมันเกินที่ฉันพูดเนี่ยมันเกินละแต่จำเป็นต้องพูดเพราะว่าตัวเนื้อหามันมีอยู่ใช่ไหมจำเป็นต้องพูดฉันเป็นคนหน้าด้าน <laughs> ก็เลยพูดไป <laughs> ก็เลยพูดไปนะก็ไม่มีปัญหานะเธอก็ยังไม่ต้องอะไรเธอก็งงๆไปก่อนนะงงๆไปก่อนนะเพราะมันจำเป็นต้องพูดเพราะเนื้อหามันไปอย่างนี้ละ <coughs> ต่อไปในขั้นที่16ปฏินิสัทธานุปัสสีอสสิสามิติสติภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำเหตุซึ่งความสลัดคืนเพราะนั้นเมื่อซักเสร็จ ทำไง สลัดแล้วไปตาก ใช่ไหมซักเสร็จแล้วไง ก็ไปตากซะ จะทำอะไรก็ไปทำสลัดคืนไงคืนทุกอย่างกลับสู่อะไร ธรรมชาติ ก็มัน ตอนเกิดก็เกิดโดยธรรมชาติ พวกเรามักจะบอกว่าเกิดเพราะพ่อแม่ แต่พ่อแม่ก็เกิดมาจากไหนล่ะ ใช่ไหม คือพ่อแม่น่ะเป็นปัจจัยเป็นเหตุเป็นมูลเหตุแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้พ่อแม่เกิดหรือทำให้เราเกิดคือธรรมชาติ และจริงๆอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราต้องเกิดที่นี่เกิดที่นี่ เรามี กรรมเป็นที่กำเนิดมีกรรม เป็นมรดกตกทอดมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมกันไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามย่อมต้องรับผลตกทอดแห่งกรรมนั้นเพราะนั้นไม่มีกูที่เกิดมีแต่กรรมที่เกิดเพราะนั้นใครอยากเกิดก็ทำกรรมดีก็ได้ทำกรรมชั่วก็ได้ มันได้เกิดแน่ แต่ถ้าไม่อยากเกิด ก็ละ ใช่ไหมละขาดคืนจากการกระทำทั้งกรรมดีและกรรมชั่วอยู่เหนือดีเหนือชั่วเพราะฉะนั้นทางสายกลางคือทางสายที่3เพราะทางสายแรกก็คือดีกับชั่ว เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าโลกธรรม8โลกธรรม8ก็คือมีอะไรบ้าง มีสุขมีทุกข์ มีสัน เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวก่อน มีลาภ มีเสื่อมลาภ มีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทา แล้วก็มีอะไรอีก <laughs> เขาไปลูกไปนึกกันเอาเองฮะมีอะไรนะ มียศเสื่อมยศ มีลาภเสื่อมลาภมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทา นั่นคือโลกธรรมไงเพราะนั้นของคู่คู่ดีชั่ว ถ้าทำดีทำชั่วมาที่นี่ ถ้าเหนือดีเหนือชั่วอย่างพระอนาคามีไปที่นู่น แต่ถ้า หมดแล้ว ทั้งอัตตาทั้งอวิชชาทั้งหมดหมดแล้วสิ้นแล้วไปไหนอีกไหม ไปสู่ธรรมชาติ เข้าถึงธรรมธาตุเข้าสู่อมตะธาตุ ถึงบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเธอจะต้องเรียนเนี่ยต้องเรียนต่อบทต่อไปด้วยซ้ำนะในหนังสือเนี่ยมันจะมีบท ที่ชื่อว่า อะไรนะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเรียนอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท ใช่ไหมเสร็จแล้วจากบทนี้ต้องไปต่อบทไหน ปรมัตถ สภาวธรรม นะจริงๆแล้วพูดตามตรงนะถ้าจะให้ครบหลักสูตรคือต้องหมดเล่มนี้ แต่มันทำได้ไหม ไม่ได้เมื่อทำไม่ได้เอาแค่ช่วยตัวเองได้ นะเพราะฉะนั้นฉันสอนวิธีว่ายน้ำให้ส่วนเธอไปฝึกฝนเองที่บ้าน สอนวิธีให้ว่าจะลอยตัวยังไงจะอะไรยังไงแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นคราวนี้ ก็ ถึงหมวดที่เท่าไหร่ หมวดที่4ขั้นที่16กลายเป็นอะไรไปแล้ว สิริไม่ต้อง <laughs> สิริ กลายเป็นอะไรไปแล้ว เป็นพระอรหันต์ไปแล้วเพราะฉะนั้นอานาปานสติ4หมวด16ขั้นตอน เป็นพระอรหันต์เลย แต่ คราวนี้ ระหว่างทำฌาน มันเหมือนกับว่าเรา ใช้รถเฟอร์รารี่ไปจ่ายตลาด เธอลองคิดดูเธอซื้อเฟอร์รารี่คันละเท่าไหร่ 10-20 ล้านใช่ไหม
ค่ะ
แล้วซื้อไปจ่ายตลาด ไปตลาดบางใหญ่ขับเฟอร์รารี่ไป ที่จอดก็หายาก ค่าน้ำมันก็แพง มันเกินกว่าเหตุไปไหม
เออ
เกินไป คราวนี้เอาแค่พอดีกับฐานะ ใช่ไหมเอาแค่สมฐานะ ไม่ต้องเฟอร์รารี่ เอาแค่รถอีแตน ถึงตลาดได้เหมือนกันไหม
ได้
เพียงแต่ว่ามันต้อง <laughs> ขับลำบากหน่อยรถอีแตนนะวันนั้นฉันก็เกือบชนกับอีแตน <laughs> จะไปบิณฑบาตอีแตนมันโผล่มาเราก็ไม่เห็นวิ่งไอ้คนขับรถเนี่ยมันไม่เห็นว่าวิ่งเกือบจะไปเสียบกับอีแตน <laughs> แต่วันนั้นเสียบกับอีแตนแล้วพระผมกระเด็นมา อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะก็ <coughs> เอาแบบสมฐานะสมฐานะก็โอเคอาศัยธรรมะก้าวตามเนี่ยง่ายดี นะ ก็ คราวนี้สำหรับธรรมะก้าวตามโทษทียังไปก้าวตามไม่